สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหน่อยกับลุงประสานจะออกเที่ยวแล้วค่ะ จะออกเที่ยวสุพรรณนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมตอนนี้น้ำก็ ลดลงแล้ว เห็นพวกพี่ๆเขาบอกว่าน้ำลดลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
ดูดิท่วมหมด
จะพามาเที่ยว อู่ทองค่ะ ดูน้ำท่วมอู่ทอง
ไม่ไปเนาะไม่เข้าเนาะ
จังหวัดสุพรรณนะคะ
รถม่วง
อันนี้มาเซิร์ฟดูว่า รถเราจะเข้าไปถึงไหนได้ นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคน ดูกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยยายหน่อยจะมาหาปลาแถวเนี้ยค่ะเนี่ย
ดูดิ
นี่ค่ะ
นี่ผม กวนพยอง
จะตาลายหน่อยๆนะ โอ้โหดูน้ำ นี่ค่ะ
มีคนมา ลงน้ำมันถ่ายดูด้วยเนี่ยน้ำมัน
ตรงนี้จะมีบ่อน้ำมันด้วยค่ะเนี่ย นี่บ่อน้ำมันอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นี่ค่ะมากับโซเฟอร์หล่อๆคนเก่าคนเดิม หล่อที่สุดในปัตตภี วันนี้ขับรถนิ่มมาก ค่อยๆไปเพราะเราจะดูวิวกันนะคะวันนี้นะ ตรงเนี้ยจะเป็นดงของปลา อีกหน่อยทั้งกุ้งทั้งปลาค่ะเนี่ย พาทุกคนดูให้ ชุ่มตากัน เราจะขับไปเรื่อยๆค่ะไม่รู้ว่ามันจะมีบางจุดน้ำท่วมถนนแล้วก็จะได้เราก็กลับ เนี่ยบ้านแถวริมถนนเนี่ยจะ โดนน้ำท่วมหมดเลย
โอ้ยเต่าเต่าเต่าโอ้ย
โอ้โหเจอเต่าด้วย
โชคมา
ชุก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 เต่าข้ามถนน
โอ้ยทอดแพ
คนจะหาปลากันตึมเลย
น้ำท่วมเยอะ
ทุ่งนาเป็นทะเลหมดเลย ปีนี้คาดว่ากุ้งกับปลาจะเยอะมากเพราะว่าน้ำท่วม ปกติเขาจะไม่ท่วมนานแบบนี้ อันนี้ท่วมตั้งแต่เดือนตุลาแล้วค่ะ นี่ดูกันจะ วันนี้แดดไม่มีฝนเลยเต็มไปหมดเลย มีแต่เมฆก้อนเมฆ ทุกคนดูเลยเนี่ย
เจอไข่เป็ดซื้อหรือเปล่า
ซื้อ แถวนี้จะมีเป็ดไล่ทุ่งด้วยเดี๋ยวถ้าเจอไข่เป็ดเดี๋ยวเราจะซื้อไข่เป็ดกัน นี่ดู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  ถ้าเราเจอน้ำท่วมถนนตอนไหนเราก็จะ กลับ อันนี้คือ ขี่รถเลาะดูคุณลุงเขาหาปลา เมื่อกี้เราเจอคนดักไอ้โง่ มีแต่ปลาหมอทั้งนั้น ขับไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าตลาดนัด
ไปอูทองหรือไปสองพี่น้องดี
ไป โหน่าเดินนะพ่อตลาดนัด
ไปสองพี่น้องหรืออูทอง
ไปสองพี่น้องนี่ โหตรงนี้มีตลาดนัดด้วย แต่ว่ามันยังเช้าอยู่มันยังตอนนี้เพิ่งจะ
ไม่มี 2 โมงมีไม่มีอะไรขาย
บ่าย โมงบ่ายสอง
ดูหรือเปล่าล่ะหรือไม่ดูไม่มีอะไรหรอก
มีแต่ว่าเขายังไม่ขาย เราไปอยู่แถวสองพี่น้อง เราอันนี้ไปสองพี่น้องปะ
อืม
เออ มุ่งหน้าไปสองพี่น้องแล้วค่ะจากอู่ทอง